สวัสดีบ่ายวันจันทร์ค่ะ เอ็มพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ ตอนนี้รถเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเอ็มนำเสนอวันนี้นะคะ เป็น TOYOTA COROLLA ALTIS ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change โฉมใหม่นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ค่ะ กระจังหน้าใหม่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวท็อปของ หนึ่งจุดหก จี เลยค่ะ มาด้วยสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ รถเพิ่งหมดสัญญาเข้าโกดังเรานะคะ มาดูเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรค่ะ Minor Change ตัวนี้ใหม่หมดเลยนะคะ ภายในของเขาและเบาะค่ะ กุญแจสองดอก ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบนะคะ ให้ดูกันสดๆแบบนี้เลย รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ไปค่ะ เอ็มพาชมอีกคันหนึ่งนะคะ ตอนนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ถ้าได้ราคาแล้ว เดี๋ยวเอ็มจะแจ้งใต้คลิปนะคะ กับอีกคันรุ่นเดียวกันเลยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี กระจังหน้าใหม่แบบนี้เลย รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยนะคะ อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร เลขไมล์แท้เลยนะคะ ภายในเป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ มาด้วยสีบรอนซ์แบบนี้ คันนี้ใช้น้อยมากๆ ด้านหลังแทบไม่มีรอยคนนั่งเลยค่ะ รถของเราค่ะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ มั่นใจเลขไมล์แท้เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ คันนี้ก็สวยไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะ ราคาประหยัดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ราคาแล้ว เอ็มแจ้งใต้คลิปเลยนะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สีบรอนซ์แบบนี้ รถหมดสัญญาเช่าของเรานะคะ ดูแลบำรุงตลอดนะคะ เข้าศูนย์ maintenance ทุกระยะเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้รีวิวประมาณนี้นะคะ หากได้ราคาแล้วเดี๋ยวเอ็มรีบแจ้งนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากดูคันไหน รุ่นไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ